เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับโยกิตแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมาเล่นฮีโร่ตัวใหม่ชื่อว่า Aoi นะครับเป็น Assassin นะครับผมก็ตอนนี้ผมเล่นมาประมาณ สี่ถึงห้า เกมนะครับไปฝึกมาแล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างคิดว่าพอตัวนี้มาในเกมเนี่ยมันหมดยุค carry เลยครับ ไม่ว่า carry ตัวอะไรโดนตัวนี้ combo เดียวผมว่าไม่ถึง combo อ่ะก็คือตายนะครับผมเพราะว่ามันแรงเกินหน้าเกินตาทุกตัวในเกมเลยนะผมบอกเลยว่ามันแรงจริงๆนะครับผมก็ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเซต item ก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็น Broken Omi Arm Phoenix ทู แล้วก็ก่อเกิดนะครับ ส่วนพลังแฝงเนี่ยผมเอาเป็น d s e p a r a t Duel มานะครับผมคิดว่าพลังแฝงนี้แรงกว่าลูกตามาหลอดนะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผม เราจะเห็นได้นะครับว่าใต้หลอดเลือดเนี่ยมันจะมีสี่ stack หนึ่ง stack เป็นสีส้มนะครับ เวลาเราตีถึง stack สีส้มเนี่ยติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ความแรงคีอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับแล้วก็ เวลา stack สีส้มเวลาเราตีธรรมดาปุ๊บเนี่ย ทุก skill ลด cooldown ทันทีสามวิ <laughs> โกงมากนะครับผมแล้วก็ท่าหนึ่งเนี่ยดูดเลือดด้วยนะครับ มา ส่วนท่าสองเนี่ยจะเป็นการเอาแส้เกี่ยวกำแพงแล้วก็อย่างนี้นะครับผมให้เราเลื่อนอนาล็อกนะครับก็คืออนาล็อกเนี่ยจะเลื่อนทางซ้ายทางขวาหรือว่าจะทางตรงก็แล้วแต่นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเหวี่ยงไปตรงกลางให้ดูนะเดี๋ยวผมจะเกี่ยวกำแพงตรงนี้แล้วก็เลื่อนทางซ้าย แล้วก็เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับผม สังเกตได้ดีคือ เวลาเรา stack สีส้มคือ cooldown ท่าหนึ่งหายไปเลยนะเนี่ย ท่าหนึ่ง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวทได้เวทได้ มามาท่าหนึ่งจะมาอีกแล้วเอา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  Aoi ตัวนี้ฝั่งตรงข้าม ยังไงนั่นอ่ะ <laughs> คือ ต้องบอกนะครับว่าถ้าสมมุติว่าใครเล่นในช่วงเกมสองเกมแรกเนี่ยมึนมากนะตัวตัวนี้นะครับผมเล่นยากมากนะครับแต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆก็จะชินนะครับผม เนี่ยเห็นปะผมสามารถเกี่ยวจากบ่อมังกรมาตรงบูได้ทันที ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะที่แบบว่าฟาร์มเร็วมากๆนะครับแล้วก็ mobility อะไรคือเกินหน้าเกินตามาก ไปเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวเล่นด้านบน เกี่ยวพุ่งข้ามกำแพงเอ้ยโอ้โหมียออยู่ตรงนี้ผมไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวตรงกลางตรงกลางเดี๋ยวผมจะเกี่ยวแส้ เหวี่ยงแส้ท่าหนึ่งปุ๊บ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  ulti ปุ๊บโอ้โหและนี่ตัวนี้ด้วย Aoi ซึ่ง ulti เนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่าเวลาผมใช้ ulti เนี่ยตัวมันจะแบบว่ากระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ถอยหลังไปนะครับ ในช่วงที่แบบว่าเรากระโดดขึ้นฟ้าเนี่ยก็คือไม่ตกเป็นสถานะนะครับผม แล้วก็เวลาเชื่อแบบว่าเรากดท่าสองเกี่ยวแส้เข้ากำแพงเนี่ยก็คือไม่โดนซีซีอะไรเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะ <laughs> โกงโคตรๆนะครับผม มาฟาร์มไปก่อนครับ ได้โซลิเวอร์มาแล้วเห็นยอนไหมเห็นยอนแบบไหมผมเกี่ยวไปหายอน ท่าหนึ่งตีตีไปเรื่อยๆตีไม่ต้องถึงมือ ulti ตี <laughs> โคตรแรง ไป เวทบูเวทบู เนี่ยพอเวลาที่แบบว่า stack เนี่ยมันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ skill นะครับผม ไม่ว่าเราจะใช้ skill อะไรก็ขึ้นหนึ่ง stack นะครับ มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม ไป ฟาร์มมังกร เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางคลิกซี่ เดี๋ยวเดี๋ยวด้านบนด้านบนผมไปด้านบนดีกว่า นี่ไปครับไปด้านบนไปด้านบนไปหาน้องยอนหน่อยดีกว่าไปหาน้องยอนอ่ะเอานี่ก็ได้ไปซูเปอร์แมน ถ้า ulti <laughs> หายอน อืมยอนมัน sprint หนีไปว่ะ อืมเดี๋ยวผมก็เอ้ยเอาได้เนี่ยเอาได้เนี่ย เวียงปุ๊บโอ้โห <laughs> อันนี้คือข้อผิดพลาดนะครับผมนี่ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเหวี่ยงไม่ดีเนี่ยมันก็จะเข้าแบบป้อมแบบเมื่อกี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังด้วยนะครับเวลาเราเหวี่ยงเนาะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถหยุดหยุดเขาเรียกว่าไง เวลาเราเหวี่ยงเนี่ยเราสามารถสมมุติเราอยากลงตรงไหนเนี่ยเราก็ปล่อยอนาล็อกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเกี่ยวผมเกี่ยว แล้วเราผมก็กระโดดแล้วผมก็ตีตี อ้าวแตกครับผม <laughs> ผมยังไม่ได้คิวเลยอยู่ ไปมาฟาร์มไปก่อนครับ ห้านาทีเองนะตอนนี้
It's for Airy. Whatever.
เอ๊ะเอ๊ะยอนยอนอยู่ด้านบน ROE ฝั่งมันก็อยู่ด้านบนเวียงปุ๊บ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  ulti ปุ๊บ มัน ulti พอดีหายอนหน่อย อุ้ยลึกไปว่ะออกมา โอเค คือแรกสังเกตได้นะครับว่าเมื่อกี้เวลาผมเข้าพลาดเนี่ย ท่าสองก็สามารถเอาเอาออกมาหนีมาได้นะครับผมซึ่งท่าสองมันสามารถสะสมได้สองครั้งนะครับ คลิกซี่ไม่กลับผมเบี่ยงกับป้อมแล้วกัน ไป ไป ulti ปึ๊บ ตายผมบอกเลย คือไม่ถึง combo เพื่อนๆจริงๆไม่ว่าจะเป็น mage carry คือตายหมดนะครับผมถ้ามี ulti นะ อืม เรียบร้อยออกมาก่อนครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้มาเนี่ยหมดยุคจริงๆนะหมดยุค carry หมดยุคหมดยุค mage อะ อืมตรงกลางดูเหมือนว่า จะบวกกันอีกแล้วนะครับผม ไปผมเวียงไป มามามา โอ้โห ฝั่งเรา ลิกเตอร์ฆ่าตายหมดสงสารยอนฝั่งตรงข้ามนะเอาจริงๆเจอลิกเตอร์เจอฟลอเรนติโนเจอผม ยอนไม่น่าจะได้เล่นนะเพื่อนๆจริงๆเดี๋ยว มามามาอุ้ยโอ้โห ผมพลาดว่ะผมจะไปเอาเอาอีกมัน ulti หนีก่อนครับผม ยังไงมาดิไอซูเปอร์แมน อือวัดท่าหนึ่งกับเรามาดูดเลือดหน่อยดิโอ้โห อ๋อผมเดือดเลือดดูดเลือดสู้ไม่ได้ เดี๋ยวเอาป้อมล่างเลยด้วยกันนะครับ อืม ลิกเตอร์คอยโซนให้เรานะ ผมว่าตอนนี้เนี่ยตัวเนี้ยใน rank อนาคตน่าจะต้องโดนแบนนะครับผมเพราะว่า พอเวลาคนมันเล่นช่ำๆกันทุกคนเนี่ยมันเก่งมากนะ ไปเวียง เวียงหน่อยไปซูเปอร์แมน เองจะบินไปไหนเมื่อกี้เองเอาเราใช่ไหมมานี่ผมเวียงกับ นี่ punish ไปหนึ่งทีเรียบร้อยโรงเรียนจีน ไม่ต้องท่า ulti เรียบร้อยครับผมแค่นี้เองก็ตายแล้วเพื่อน <laughs> ขนาดซุปที่ว่าบินเร็วๆยังหนีไม่พ้น <laughs> โอ้ยเกี่ยวไม่โดนครับ
Only weaklings need help.
อื ม เดี๋ยวนะ มีจังหวะ เมื่อกี้ม้ามันอยู่ย่าเนี่ยนะ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งรอจังหวะรอจังหวะอ้าวอ้าวอ้าวมันเข้าแล้วใช่ไหม ผมเข้าตาม ไม่ได้คิว คือมันล้วงแบบโหดมากนะตัวนี้เนี่ยยอนปุ๊บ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 โอ้โหยอนเกือบตาย โดนไปแค่เมื่อกี้ยอนเกือบตายนะครับผมแล้วดู cooldown ulti คือลดไปสามวิหลังจากที่เราเก็บ stack สีส้มไป cooldown จะมาอีกแล้วครับ ulti <laughs> มา ดีนะผมยังไม่มี ulti ไปมา เดี๋ยวไปเอาบูก่อนนะครับ อืมเออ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 ซูเปอร์แมนอะไรเนี่ยมีปัญหากับเราหรือเปล่าเพื่อน เรียบร้อยเฮ้ยคิกซี่มาหลบ พุ่งไปคิกซี่ ขอหน่อยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ROV ฝั่งมันเอาดีวัดกันเลยครับเออวีล่า stun สวยงามมากเพื่อน เดี๋ยวต่อไปจะขึ้นเป็นเฟเนทูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมผมว่าเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนเดี๋ยววะไม่มี กัวยอนเฟลเดอร์ซันครับผม <laughs> ไปตีมังกรเล็ก เฮ้ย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 ลิกเตอร์ใจเย็นใจเย็น
This lucky bag is for Ari.
ใจเย็นลิกเตอร์
Whatever.
นี่ไง ตายหรือเปล่าโอ้โหไม่ตายว่ะคิกซี่ แล้วดู cooldown ulti ดิคือแบบเหลืออีกสิบวิอ่ะเพื่อนๆคือมันกลายเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมีคล้ายๆแบบอารมณ์อมตะทุกๆแบบสิบกว่าวินะครับเพราะว่า ulti มัน มันเป็นอมตะนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวยอนยอนยอน ยอนไหนปะ ยอนแตกไปหนึ่งที อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เน็ตผมก็ไม่ได้ ping นี่เอ้ย อันนี้อันนี้อันนี้คือ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค เซิร์ฟเวอร์น่าจะหลอนนะครับ คือเมื่อกี้เราจะเห็นได้นะครับว่ายอนอ่ะยังไม่ทำอะไรเลยครับผม มันก็ตายแล้วนะครับผม แล้วคือตัวผมก็ออกมาได้ด้วยโดยใช้การใช้ ulti ออกมานะครับ ซึ่งเอาจริงนะ ulti ก็แอบเหมือนกับอีกจักรวาลหนึ่งนะครับผม ใครเล่นอีกจักรวาลหนึ่งก็น่าจะทราบนะครับว่า ulti เหมือนตัวอะไรนะครับ มา ได้ของใหญ่มาแล้ว บอกเลยว่าแซ่บแน่นอน โอ้โหตายหมดแล้วว่ะฝั่งตรงข้ามตายหมดแล้วครับ เอาของเลยเพื่อน Dark Slayer โอเค สวยครับแต่ผมตีมังกรเล็กนะ เฮ้ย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  ในป่าอะไรวะนั่นน่ะ
Hmm, now, try it out on.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเหวี่ยงแส้ ท่าหนึ่งปุ๊บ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  ulti ปั๊บ เหวี่ยงแส้ปุ๊บ
More.
ปุ๊บอ้าวโห ดูดิคือแบบผมยังไม่ทำอะไรเลยเว้ยคือแบบยังไม่ถึงยังไม่ถึง full combo อ่ะผมจะมาคิวอ่ะมันคือมันแรงมากนะครับ ปล่อยกรไม่ทันอ่ะโอ้โหผมเกิดไม่ทันครับช้าไปประมาณสองวิ
Thinking of going against me?
ไป
You'll die a
เดี๋ยวเราก็เอาไข่มังกรดีกว่าเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลาง เราเหวี่ยงแส้ไปได้เหวี่ยงแส้เอาเอาเอาชนกันเออเอามาก่อนครับเพื่อน เอาดี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ม้ามันดูเหมือนว่าจะไล่ผมนะครับ เชิญตายเพื่อนม้าโอเค จบเกมครับผม <laughs> สำหรับ Aoi คือ ตัวนี้เนี่ยผมว่ามันยังเล่นได้พิ้วกว่านี้นะหลังจากที่แบบว่าคือตอนนี้ผมยังไม่ได้ฝึกแบบ เป็น สิบสิบเกม
This lucky bag is for Ari.
นะครับผม มันเล่นได้ประมาณแบบ สี่ห้า เกมเนี่ยเวลา มุมการเหวี่ยงอะไรเนี่ยมันก็ยังต้องไปหาเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะครับว่าตัวนี้เนี่ยยังไงก็เอาลงแรงได้แน่นอนครับผมคือมันมันเก่งเกินไปนะครับแล้วก็ อยู่ที่ว่าเราจะเหวี่ยงเราจะรู้มุมของเกมอะว่าตรงไหนเหวี่ยงไปถึงตรงไหนได้อย่างเงี้ยมันจะรู้เองนะครับเวลาเราเล่นบ่อยๆนะครับผม ไปซูเปอร์แมน ulti เท่ๆก่อนจบเกม เรียบร้อยครับต้องบอกเลยนะว่าตัวนี้หมดยก mage หมดยก carry ตัวบางๆนี่คือจบจริงๆครับผม <laughs> คือจบจริงๆนะครับเพราะว่ามันแรงเกินอ่ะโอ้โหฟลอเรนติโนได้ เอ็ม วี พี ได้ยังไงเพื่อน แต่เราก็ยังทำ damage อะไรผมว่าผมน่าจะทำ damage เยอะอยู่นะ ทำไปยี่สิบเจ็ดนะครับเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า แรงอยู่นะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ